สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize Cooking และแล้วก็มาถึงช่วงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล พอฟื้นตัวมาก็เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ หุ้นตกแดงเถือกทั้งกระดาน โอไมครอนทำพิษ หลังจากเสียเงินเสียทองทั้งค่าโรงพยาบาลและค่าติดดอยกันไปแล้วอาทิตย์นี้ผมก็เลยจะมาทำของกินง่ายๆ ราคาถูกๆกันดีกว่าครับ และเมนูที่ผมทำในวันนี้ก็คือ isobeyaki หรือขนมโมจิย่างชนิดหนึ่งที่ทำโดยการเอาแป้งโมจิไปย่าง ทาโชยุ แล้วกินกับสาหร่าย แต่ว่าผมมีสูตรของผมเองที่จะไม่เหมือนที่อื่น ซอสของผมจะมีความเป็นเทริยากิ และสาหร่ายที่ใช้ก็จะไม่ใช่สาหร่ายโนริ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะครับ ทั้งถูก ง่าย แล้วก็อร่อยมากๆเลย เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มทำ isobeyaki กันเลยครับ ก่อนอื่นซอส ใช้โชยุ มิริน น้ำตาล อย่างละเท่าๆกันนะครับ เช่นของผมใช้โชยุห้าช้อน ก็จะใช้มิรินห้าช้อน แล้วก็น้ำตาลอีกห้าช้อนด้วยครับ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เคี่ยวในหม้อด้วยไฟอ่อนถึงไฟกลาง จนกระทั่งได้ความเหนียวข้นตามที่ต้องการนะครับ ความเหนียวข้นก็จะประมาณนี้ จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือซอสเทริยากิดีๆนี่เองนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบกินไก่ย่างเทริยากิ หรือปลาแซลมอนกับปลาซาบะย่างก็ลองเอานี้ไปจิ้มได้นะครับ ใช้แบบเดียวกับซอสเทริยากิได้เลย พอเหนียวข้นได้ที่แล้วก็เทใส่ชามพักเอาไว้ครับ สาหร่ายที่ใช้ผมจะไม่ใช้สาหร่ายโนริธรรมดานะครับ แต่ผมจะใช้สาหร่ายอบกรอบปรุงรสแบบนี้แทน ครั้งนี้ผมใช้เป็นสาหร่ายเกาหลีครับ โดยสาหร่ายเกาหลีเนี่ยเขาจะปรุงน้ำมันงาแล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆมา จะทำให้ได้ความหอมน้ำมันงา แล้วก็รสเครื่องเทศอีกนิดๆหน่อยๆทำให้ชูรสชาติได้อย่างดีครับ เอาล่ะไปย่างโมจิกันดีกว่าครับ ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลาง ค่อยๆย่างโมจิให้มีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ ระวังอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะฮะ ถ้าไฟแรงเกินไปผิวนอกจะไหม้ก่อน แล้วข้างในก็จะยังแข็งอยู่ไม่อร่อย ย่างให้ด้านนอกมีความกรุบกรอบ ส่วนด้านในมีความยืดหยุ่นคล้ายๆมอสซาเรลล่าชีส ต้องใจเย็นๆหน่อยครับ ประมาณนี้ก็เอาขึ้นได้แล้วครับ สำหรับความกรอบเนี่ยถ้าหากว่าใครเสียดาย ก็แนะนำให้กินกับเมนูถั่วแดงกวนนะครับ โดยทำถั่วแดงกวนเตรียมเอาไว้ก่อน แล้วก็ย่างกินชิ้นต่อชิ้นกับถั่วแดง แป้งโมจิก็จะกรอบนอกนุ่มในแบบนี้ แต่ครั้งนี้พอย่างเสร็จเราก็จะคลุกลงไปในซอสเลย แช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีถึง สามสิบ วินาทีก็พอครับ จากนั้นก็เอาขึ้นมาวางพักไว้ในจาน ย่างไปเรื่อยๆแล้วก็คลุกไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ปริมาณที่ต้องการครับ ของผมก็ใช้หมดถุงเลย เพราะว่าที่บ้านผมก็ชอบกันเหมือนกัน ทำทีไรก็หมดเกลี้ยงทุกทีครับ เอาล่ะพอย่างเสร็จแล้วก็เตรียมมาใส่สาหร่ายได้เลยครับ ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันแห้งเกินไป หรือว่าซอสไหลออกเนี่ย ก็สามารถจิ้มลงไปน้ำซอสได้อีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องจิ้มเพิ่มแล้วก็ได้ครับ ใช้ทั้งอย่างนั้นเลย โดยการห่อสาหร่ายเนี่ยเพื่อนๆจะลองห่อแบบไหนก็ได้นะครับ ของผมก็จะใช้สองแผ่นโปะหน้าโปะหลังแบบนี้ บางครั้งผมก็จะใช้อีกแผ่นหนึ่งในการรองก้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้ซอสไหลเยิ้มออกมา แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ค่อยไหลหรอกครับ เพราะว่าซอสมันมีความเหนียวอยู่แล้ว แล้วก็จัดเรียงเสิร์ฟทั้งอย่างนี้ได้เลย ผมจะแบ่งน้ำซอสเอาไว้ในจานเสิร์ฟหน่อยนะครับ เผื่อใครไม่พอจะได้จิ้มกินได้ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ isobeyaki เมนูง่ายๆ ราคาถูกๆ กินคู่กับชาเขียวร้อนๆ ฟินสุดๆไปเลยละครับ ของว่างฟินๆย้อมใจ หลังจากเพิ่งหายป่วย และต่อด้วยการติดดอย เห็นแล้วถ้าจะป่วยอีกรอบจริงๆเลยนะครับเนี่ย ก็ขอให้มันไม่แย่ไปกว่านี้แล้วกัน เอาล่ะทุกคนครับ มาผ่านพ้นเดือนสุดท้ายของปีหาฤโหดนี้ไปด้วยกันอีกปีเถอะ พยายามเข้านะครับ สู้ๆ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนูในวันนี้ ถึงจะดูง่ายๆทำง่ายๆ แล้วก็ราคาถูก แต่ขอบอกนะครับว่าอร่อยมากๆ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ช่อง Fourthernize ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ